วันขอหารลวกๆนะ 18,000 วิว แสดงว่า 18,000 วิว สูงกว่า 3,400 ไหม สูงกว่า แบบนี้เรียกว่าใช้ได้ ไปดูแอดเสรีคันทรีนะคะ ยอด โอ้โห ตัวเลขเนาะ สงสารสายตาครูแน่ ยอดเรียลไทม์ของแอดเสรีนะคะ ก็คือ 925 ใช่ไหมแอด หาร 2 ค่ะ เมื่อกี้ต้องมีคนดู 400 ต่อวันใช่ไหม พอหาร 2 อันนี้ได้มา 460 ค่ะ วันขอหารลวกๆนะคะ ต่อวัน เรียกว่าเป๊ะมาก แอด อีกนิดนึง ช่องแอดจะหัวทิ่มแล้วนะ คำว่าหัวทิ่มคืออะไร หัวทิ่มมันก็จะลงลูกศรมันก็จะลงมาเป็นแบบนี้ ใกล้แล้วนะแอด ใกล้แล้วนะ เพราะว่าสถิติของแอดคือ 400 4,400 ใช่ไหม จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันคือ 4,400 วิวต่อวัน แอดได้ 460 เฉียดมาก คือต้องร้อนตูดได้แล้วนะคะ แบบนี้เรียกว่าเส้นยาแดง ผ่าแปด ผ่าแฝดอะไรนะ เส้นตายอยู่ตรงนี้ เส้นตายอยู่ 440 ต่อวัน ช่องแอดเสรีคันทรี 460 จมูกเกือบจะโผล่น้ำไม่ได้ อันนี้เรียกว่าน้ำนะคะ ต่ำกว่านี้ก็คือหายใจไม่ออกตายได้นะคะ วันขอเปรียบเทียบอย่างนี้ 17 คนที่อยู่กับวัน ใครยังไม่ได้กดไลค์กดด้วย ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครด้วย ใครยังไม่ได้ซื้อสติกเกอร์ซื้อด้วย นะคะ อันนี้พูดเล่นเด้อ อันแรกนะพูดจริง กดไลค์ให้แน่ กดไลค์นะมันไม่ได้เสียเงิน โอ๊ย แค่กดไลค์ก็ยังขี้เหนียวเนาะ อะไรอ่ะ 9ค่ะ อีหยังคะ มือ 9ค่ะ มาต่อค่ะ มาต่อ อันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ คอนเทนต์ ถ้าเราดูจากตรงนั้นทุกคนคะ สิ่งที่วันสอนคือ วันมีเจตนาดีจริงๆ อยู่กับวันไปนานๆค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งครูนะคะ วันสอนนักเรียนถ้านับรวมๆกันมาแล้วนะคะ จากการไลฟ์สดของวันนะ มีคนเข้ามาดูวันเป็นหมื่นคนแล้วค่ะ แต่อยู่กับวันน่ะไม่ถึง10ค่ะทุกคน <chuckles> อย่าทิ้งวัน อันนี้วันไม่ได้ขาดความรักความอบอุ่นนะคะทุกคน แต่วันจะบอกว่าวันมีแต่ประโยชน์ให้จริงๆ ไม่มีอะไรที่ทำร้ายเรา มีแต่สิ่งที่เราได้ ถ้าอยู่กับวันยาวๆ บางคนนะคะ ที่เขาได้ยอดวิวที่พอใจแล้ว ครูช่องโสด้วยค่ะ ได้ โสแคป เรียลไทม์มา แคปเรียลไทม์ส่งมาเลยนะคะทุกคน ใครอยากส่ง ส่งมาเลยค่ะ ทีนี้นะคะ บางคนน่ะเขาคิดว่าพอใจแล้ว พอใจแล้วครูอยู่ๆจากยอดวิว 1,000 ขึ้นมาเป็น 10,000 พอใจแล้ว พอใจแล้วไม่เข้ามาฟังวันอีกเลย วันไม่ได้อยากได้ยอดวิวจากคุณนะคะ แต่วันจะบอกว่าขนาดทุกวันนี้ตัววันเองได้รายได้ 700-800 ต่อเดือน 700-800 เหรียญต่อเดือน วันยังไม่หยุดเลยค่ะ วันยังไม่หยุดที่จะเรียน เพราะฉะนั้นความรู้วันก็จะเอามาถ่ายทอดที่นี่ ถ้ายอดวิวเรากาก ขีดเส้นตายตัวเอง <coughs> ขีดเส้นตายตัวเอง ว่าเส้นตายของตัวเองอยู่ตรงไหน ถ้ามันต่ำกว่าเส้นตาย เปลี่ยนคอนเทนต์เลยค่ะทุกคน เปลี่ยนคอนเทนต์ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรเหรอป้าอ้อย เปลี่ยนคอนเทนต์ได้ค่ะทุกคน พอเราเปลี่ยนคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือสิ่งที่เราแก้ไขและปรับปรุงได้นะคะ พอสิ่งที่เราแก้ไขและปรับปรุงได้ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วทำให้เรามียอดวิวเพิ่มขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ เราต้องยอมแพ้ตัวเองนะคะ ถ้าเราทำ โอ๊ย ครูทำคลิปนี้ ทำคอนเทนต์นี้ ทำมานานมากๆแล้ว ทำไมถึงไม่ได้เลย ทำไมไม่มีคนดูเลย เปลี่ยนคอนเทนต์ แล้วจะเปลี่ยนยังไง ช่องเราทำเกี่ยวกับอะไร ให้เปลี่ยนคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนั้น เช่น แอดเสรีเกษตรอีสาน ทำเรื่องเกษตรอีสาน แล้วยอดมันจมมากๆเลยค่ะ หาสิ่งที่ YouTube ดันเราอยู่ เปลี่ยนคอนเทนต์ในช่องเดิม ต้องเปลี่ยนคำค้นหาด้วยไหมครู ฟังก่อน ฟังก่อนขนม หาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรา ไม่ใช่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนคอนเทนต์ไปหมดเลยนะคะ ตามที่สวนสวยถามบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วต้องเปลี่ยนคำค้นหาด้วยไหม ต้องเปลี่ยนคีย์เวิร์ดด้วยหรือเปล่า คอนเทนต์ที่เราจะเปลี่ยนมันต้องอยู่ในคีย์เวิร์ด วิธีการก็คือให้เราไปดูคำค้นหาที่ YouTube กำลังดันเราอยู่ตอนนี้ ว่า YouTube ดันเรื่องอะไรของเรา วันยกตัวอย่างเช่น เกษตรอีสานแอดเสรีอันเนี้ยนะ